เบื่อจริงๆเลยพวกมนุษย์เนี่ย กำลังหลับๆอยู่ก็เรียกหาเรียกหา อยู่ไหนอยู่ไหนออกมาหาหน่อย อยู่ไหนอยู่ไหนออกมาหาหน่อย เป็นไง พอออกมาหา ไม่มีใครคุยด้วยเลย ง่วงก็ง่วง เรียกทำไม ไม่อยากเล่นด้วยแล้วเรียกทำไม อ่ะ งั้น เราต้องเล่นด้วย เล่นกับฉันหน่อย เล่นกับฉันหน่อย งับบ้าง เลียบ้าง งับบ้าง เลียบ้าง เล่นกับฉันหน่อย เล่นกับฉันหน่อย เธอปลุกฉันมาแล้ว เธอปลุกฉันมาแล้ว เธอต้องเล่นกับฉัน เธอจะมาปล่อยฉันแบบนี้ไม่ได้ เล่นกับฉันหน่อย เล่นกับฉันหน่อยสิ เล่นกับฉันหน่อยสิ เล่นหน่อย เล่นหน่อยมนุษย์ เล่นกับฉันหน่อย เดี๋ยวอย่าเพิ่งหลับ ฉันตื่นแล้ว เธออย่าหลับ เบื่อจริงๆพวกมนุษย์ ไปดีกว่า